สวัสดีต้อนรับสู่ดูไปเรื่อย Channel ถนนแรกที่เราจะนำเสนอ ถนนลอยฟ้าสู่จังหวัดน่าน น่านเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของภาคเหนือ เป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญในอดีตเช่นเวียงวนคร เวียงศรีสะเกษ เวียงภูเพียงแช่แห้ง อีกทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำน่าน
คืนนี้เราได้
จุดที่น่าสนใจในจังหวัดน่าน วัดภูมินทร์ อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ดอยเสมอดาว วัดพระธาตุแช่แห้ง
ให้เรานั้นชื่นชม
วัดพระธาตุเขาน้อย อุทยานแห่งชาติขุนสถาน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน
อย่างที่เคยเฝ้า
อุทยานแห่งชาติศรีน่าน น่านยังเป็นอีกจังหวัดที่น่าสนใจ และมีเวลาว่าง
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม
ต้องไปเที่ยวกันให้ได้นะครับ และสองในวันนี้ถนนลอยฟ้าภูทับเบิกเพชรบูรณ์
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา
ถ้าชอบเที่ยวภูเขาเดินป่าชมธรรมชาติ ยนต์ไอหมอกเพชรบูรณ์คงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่เรานึกถึง
เธอบอกย้ำบนว่าห่มผ้าหน้าหนาวเวลาที่อากาศหนาว
เพราะมีทิวเขาน้อยใหญ่โอบล้อมกับป่าไม้พืชพันธุ์เขียวขจี
กี่วันแล้วหนอ
สภาพอากาศเย็นสบาย
อู้เว
สามารถไปเที่ยวได้ทุกฤดูกาล
ลา คิดถึง
เมื่อฝนตกพรำๆความหนาวเย็นก็เข้ามาเยือนเป็นช่วงเวลาดีของการออกไปโอบกอดทะเลหมอก
ทุก คราน้ำตา คลอ กี่คืนแล้วหนอ อู้วันที่รอ
ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลราว
คอยอดทนถึงวันจะพบกัน
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดเมตร ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ครับ
โปรดจงรู้
และถนนสุดท้ายของวันนี้ขอเสนอเป็นถนนแม่ออน เส้นทางไปของหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ หมู่บ้านแม่กำปองอยู่ในอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก อยู่บนเนินเขาท่ามกลางธรรมชาติ มีต้นไม้ลำธารและน้ำตกอยู่ในตัวหมู่บ้าน จึงสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี ที่นี่ก่อตั้งเมื่อประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ประชากรส่วนใหญ่อพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ด เพื่อเข้ามาทำสวนเป็นอาชีพ และตั้งบ้านเรือนบริเวณใกล้แม่น้ำลำธาร สมัยก่อนมีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ลักษณะดอกสีเหลืองแดง ตั้งอยู่ตามริมธารเรียกว่าดอกกำปอง จึงเรียกชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ตามชื่อดอกไม้ หมู่บ้านแม่กำปองครับ ที่พัก เยอะมีให้เลือกหลายรูปแบบ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ แม่กำปองเชียงใหม่ ขอบคุณครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ